ไม่กลัว ผมใส่อาวุธแต่ไม่ได้ใส่ secret ไม่เป็นไร เพราะเกมนี้ เราแค่จะมาลองรูปแบบใหม่ๆของ hearthstone ดูว่าคู่ต่อสู้จะเป็นยังไงและเราจะทำอะไรได้บ้าง นะ ตัวแรกเมื่อกี้ผมเห็นคำว่าลูกหมา เราเจอ Rogue ครับ ชื่อว่า Toxic
ระวังตัวให้ดี
โอเค ผมว่าผมจะเก็บเจ้า Doppelganger นี้ไว้ในมือตั้งแต่แรก ผมจะเก็บแมวตัวเดียวพอเอาตัวนั้นโยนไปเพราะผมอยากได้ Beast อีกตัวหนึ่ง ได้นอนฮันโชโอ้ยยา combo แต่มันต้อง buff ให้ถูกตัวนะ
สุขสันต์งานฉลองวินเทอร์เวล
จ้าสวัสดี เล่นไปเลย ชิงแมว เฮ้ยน่ารักเว้ย เห็นไหม น่ารักสุดยอดเลยอะ
ทักซุ่มปรากฏกาย
แค่ Jade Golem เราไม่กลัวหรอก แมวน่ารักอะ <laughs> แมวลายเสือ น่ารักสุดยอดเลยหาการ์ดของ Hunter Paladin โอเคมันเรียกอยู่มาอย่างนี้เลยแฮะ ต้องรีบจบคู่ต่อสู้ก่อนที่คู่ต่อสู้จะจบเราผมว่าเขาอาจจะรีบเรียก Jade Golem ก็ได้ โดยการ trade โอ Fan of Night ไม่ โอเค buff ให้กับ Beast เป็น3แล้วก็โอเคนะ ทำ quest 3อันให้6ซอง
ขอบใจ
โอเค backstab ฮ่ายน่า Q command โอเคโอเคโอเค จริงๆอ่ะผมคอยแล้วเรียก2 2 3ตัวก็ไม่น่าเกลียดนะ2 2 3ตัวไม่น่าเกลียดนะแต่แบบมันเราจะช้าเลย ถ้าเล่นแค่ตัวเนี้ยผมกลัวว่าจะหนูบไปจะแบบมันจะช้าเกินไป ผมว่าน่าจะต้องคอยแล้วลงเจ้านี้แหละ เดี๋ยวเราลอง mechanic ต่างๆตัวนี้ตัวมันแปลงร่างมันเรียกมาไง เหมือนเป็นการจ่าย5เรียก2 2 3ตัวมันโอเคอะเหมือน Force of Nature เลยด้วยซ้ำนะมันคือ Force of Nature เลยแหละแต่มีสิทธิ์เก่งขึ้นได้ โอเคเรียก Jade Golem ละมาละโอ้ทำไมมีความค้าง Jade Golem นี่1อยู่นะยัง1อยู่ โอเคโอ้ห้ามมอบให้กับบีใช่ไหมมอบให้เจ้านี่ เยี่ยมเลย เก่งเหมือนกันเนาะเริ่มตีแรงแล้วเริ่มเอ้าอ๋อต้องตาย โดนการ์ดหลอกครับแย่เลยอะ ไม่คิดเลยว่าการ์ดจะมาหลอกเราแบบนี้ หรือว่าเราหลอกตัวเอง
น่าเสียดาย
Face Face ผมไม่ให้มันเรียก Jade Golem มาง่ายๆหรอก ยังไม่จบเกมเพิ่งเริ่ม เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็เรียกของเขาเอง โอ้เขาเลือกที่จะ buff ให้เราทีนี้ โอ้มันไปให้ดอนฮันโช
เขานิยมกอเลมกัน
มันไปให้ดอนฮันโช มีอะไรอีก Prep Conceal เหรอ เอา Prep อีวิส ดอนฮันโช ไม่เป็นไร เอาละสิ จะ go face อยู่เนี่ยผมจะ trade แค่เอาหมาเนี่ย trade 1ตัวแล้วก็ go face เราสามารถใช้ combo นี้ได้ใน turn 9ใช่ป่ะ turn นี้เราควรที่จะเล่นอย่างเงี้ยแล้ว Hero Power หรือเปล่าจริงๆแล้วผมว่ากัดหน้าเขาได้แต่ผมว่าเก็บไว้ดีกว่า Hero Power แล้วเพิ่ม Beast ตัวนี้จะได้รับการ buff แน่นอน trade ไว้ตัวหนึ่งแต่นอกนั้นจะ go face หนึ่งผมไม่อยากให้เขาได้ Jade Golem ง่ายๆคือไม่อยากให้มันเพิ่มจำนวน Jade Golem ด้วย โอเคตีเข้าไป ตีเข้าไปครับ17เดี๋ยวเจ้านี่พอเล่นดอนฮันโชจะมา buff ให้กับเจ้านี่อีก5ผมจะมี10 damage แค่คิดก็หนาวแล้วแค่คิดก็หนาวแล้วเจออะไรแล้วเราจะมาสู้ดอนฮันเราได้ไง เขา trade รัวเลยครับ มีความกลัวนะคู่ต่อสู้มีความกลัว อย่าเป็นตัวอื่นเยี่ยมไม่เป็นตัวอื่นไปอะ ดอนฮันโชสุดยอด โอ้ เรามี15 damage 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 set lethal Start up ได้ดี
เจ้าจะต้องอยากแหยง
ต่อ มีความพยายาม ถือดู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  ดูดูดู โอ้โห โอเคเกมแรกผ่าน ใจสี่ทับ10 damage นี่มันแบบ Pyroblast ขั้นโกงเลยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ start up ได้ดี การ์ดไล่ใจสี่ทำ10 damage อะ